โอเค สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับนะ ก็หายไปนานเลยนะ ช่วงก่อนสอนเยอะมากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อัดนะครับ แล้วก็อัปเดตเนี่ยมันเสื่องเนืองๆเนาะมันเป็นช่วงฟาร์มอะครับ ก็เลยแบบว่าเพิ่งกลับมาทำเนาะนะฮะแต่ก็เล่นตลอดนะครับ วันนี้ก็กิจกรรมนะครับเข้ามาหลายอย่างนะครับเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแบบแรกก็คือนะครับมีสัตว์เลี้ยงใหม่เนาะมีบากอตเข้ามา แปลกมากที่มันไม่เอาคิเมล่าไอตัว Scorpion King เข้ามานะครับ เอาคิเมล่ารูดอฟเข้ามาแล้วก็ เอาตัวของบากอตเข้ามานะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่ของที่เป็น ไอเนี่ยฮะเป็น rare อีกนิดหน่อยนะครับ อีกตัว 2 ตัวนะครับ ก็มีตัวนักเวทไฟนะฮะก็จะใช้กระดาบไฟนะครับ ประมาณนี้อ๋อมีดาวอ๋อมีเอ็นตัวใหม่ คิดมัดมาเชียนะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ SOLAR เข้ามานะครับ SOLAR เข้ามาก็เดี๋ยวจะรีบมาทำให้นะครับ เดี๋ยวซื้อมาแล้วจะทำให้ นะครับมี SOLAR เข้ามาเนาะนะครับ แล้วก็ไอตัวเมื่อกี้แพ็กเกจนะครับ ไปไหนแล้ววะ แพ็กเกจอันเชิญนะครับ ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ถ้าได้ rare ตัวแรกอะครับ มัน จะเป็นแบบมันจะเป็นบากอสถ้าเรียกอันนี้นะ แต่ว่าถ้าเอ้ยไม่ใช่ rare ถ้าตำนานนะถ้าได้ตำนานนะครับ ตัวแรกมันจะได้รูดอฟนะครับเป็นตัวแรกนะครับ ก็ใครมีตัวก็มาเปิด 2 อันนี้นะครับ เปิดได้เสร็จปุ๊บก็สลับไปเปิดอีกอัน นะฮะทีนี้ อ๋อแล้วก็เดี๋ยวคอลเลคชันมันก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับน้องก็จะได้เราจะได้ stat ด้วยนะครับ ปลดล็อกภารกิจที่ถูกล็อก ดูซิของผมมันยังขาดอยู่เยอะเนี่ย อ๋อนี่มันมีอันใหม่มันเยอะนี่หว่าเออดีเลยครับ เนี่ยนะครับใครถ้าใครดองตั๋วไปเยอะก็ มาจัดการ นี่ได้เลยโหเพียบเลยว่ะ ไอ้ที่นี่แจมแจม oh my god โอ้ยอึดขึ้นเยอะนะครับ สุดติ่งกระดิ่งแมว ดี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  ผมบูดเดอร์เมสตันแรงมากนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอีเวนต์นะครับ ไม่ใช่อีเวนต์อันนี้ตีแล้วได้ SOLAR อยู่แล้วนะครับโอ้มา3ตัวเลยเว้ย นะครับ แล้วก็ อีเวนต์ตรงนี้นะครับอีเวนต์แลกไข่ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจรายละเอียดนะครับ แต่ว่า เอาง่ายๆว่าถ้าได้30เศษนะครับ มันจะได้แบบสัตว์เลี้ยงในตำนานพิเศษ1ตัวนะครับอันนี้ดั้งเดิมคือตัวปกตินะครับ แต่ว่าก็สุ่มไม่รู้ได้ตัวไหนมากนะครับไอ้ผงนี้ได้จากการเอาสัตว์เลี้ยงตำนานผสมกันนะครับ ก็อย่าไปโฟกัสมันมากเลยเผื่อเอามาแลกเศษเผื่อๆแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ความสำเร็จเพิ่มขึ้นมานะครับ ใช้ Illusion Hall นะฮะ ก็จะได้ นะครับ ของตามนี้ก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ ก็เพิ่มเข้ามานะครับ นอกนั้นก็มีเรื่อง Guild War นะครับ ที่เปิดวันแรกนะครับ เปิดวันแรกผมตีไปแล้ว ขออภัยนะครับ ไม่ ก็จะได้ก็ได้เหรียญปกตินะครับ ได้วาลาย ได้เศษวาลายนะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะ เป็นเศษเอาไว้ทำเกาะแลนะครับ เกาะแล นะครับ ได้เนี่ยก้อนหนึ่งนะครับ ไว้ทำเกาะแลนะครับ แต่ว่า มันยังไม่มาแล้วมั้งเนี่ย เห็นไหมมันยังไม่มาเนี่ยมันต้องมา craft มินินะครับแต่มันยังไม่มาเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมพวกนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวจะเปิด หรือเปิดคลิปนี้เปิดคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเปิดสัตว์เลี้ยงไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะเปิดสัตว์เลี้ยงไปก่อนเพราะตั๋วมันมีเยอะนะครับเดี๋ยว SOLAR ค่อยมา ว่ากันนะครับนะอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจัดการสัตว์เลี้ยงไปก่อนนะครับเนาะ ผมแนะนำว่าให้ผสมไปก่อนนะครับเอาที่มีผสมไปก่อนนะครับ ไอแพ็กเกจเนี้ยจริงๆมันไม่ค่อยคุ้มหรอกแต่ว่า มันก็นะ ก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกมันไม่ได้เพชรด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า จริงๆแล้วว่าไอ้ที่มันคุ้มคือไอ้ชุด89บาทที่ผมบอกต้องมาสะสมมาอะไรเงี้ยอย่างผมมีอะไรเงี้ยมี500กว่าตัวมันก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะอาจจะเปิดนี้ไม่ได้ก็ได้นะแต่ว่ามันก็สะสมมานะครับดังนั้นไอ้แพ็กเกจมันซื้อไว้เนาะนะครับอ่ะมาดูกันเดี๋ยวผมจะผสมก่อนนะครับเพราะว่าการผสมก็มีสิทธิ์ออกพวกนั้นเหมือนกันนะครับเนี่ยเศษก็คือเนี่ยถ้าคุณตีสะสมมาดีนะครับไปดูด่านที่มันมีสัตว์เลี้ยงแจกอะนะครับเดี๋ยวมันก็ได้พวกนี้เองนะฮะแล้วก็กดไปเลย นะครับ มันก็ต้องได้แรงมั้งนะ ได้ตัวใหม่ป่าวะเนี่ยชิบหาย บ่ได้เลยเด้อ อ่ะหรือมันไม่มีวะ ต้องมีแหละแต่ให้ผสมไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วค่อยไปเปิดนะครับเพราะว่าเผื่อได้แบบได้แรได้อะไรมาแล้วจะได้แบบ จะได้ไม่ต้องเสียตัวเยอะนะครับให้ผสมก่อนนะ เดี๋ยวผมจะผสมไล่เขียวก่อนแล้วไล่ขึ้นไปฟ้านะครับน่าจะตัวใหม่มั้งตัวเก่าเวนครับ การเปิดไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะมันจะได้จากการผสมแบบ ง่ายกว่าอีกจริงๆ เชื่อผม แม่งเปิดไม่ง่ายนะครับไม่ใช่ขนมนะครับโคตรยากแต่ว่า ถ้าได้ตำนานมาตัวแรกก็จะเป็นตัวนั้นนะเนาะมันก็จะมีอัตรา drop เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปอันนี้อะไร มันไม่ข้ามว่ะ แสดงว่าธรรมดาผมได้หมดแล้วมั้งเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆจะได้ดู rate นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ตัวใหม่จากการผสมเลยหรือเปล่านะครับ ผสมให้หมดเลยครับผมจะผสมไม่ให้เหลือเลย ไล่ขึ้นไปข้างบนจากบนลงละไอ้จากล่างขึ้นบนครับ เราจะได้มีเศษไปผสมตัวใหม่ด้วย อันนี้ก็ตัวเก่าโอเคหมดแล้วสีเขียวแรก มาเขียวสองฮะ มาดูกันวันนี้ก็จะได้มันก็จะมีแต่ฟ้าเนาะ นะครับฟ้ากับเขียวนะไม่มีม่วงนะครับ ไม่กดข้ามไม่ได้ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมันน่าจะเต็มหมดแล้วมั้ง ตัว มีไม่กี่ตัวตัวธรรมดามีกี่ตัวตอนแรกนึกว่ามันจะมีเนี่ยครับผม มียังว่าตัวนี้ ตอนแรกมันนึกผมนึกว่ามันจะ up level เพิ่มขึ้นด้วยนะ ไม่เพิ่มว่ะ เลเวลของไอตัวสัตว์เลี้ยงมันได้ถึง40อะครับผม ใช่ อ่ะมาต่อไปมันจะต้องมี gen ออกมาแหละแต่ถามว่าจะออกตัวอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาแล้วม่วงมาแล้ว ใครบอกว่า กูความหวัง มนุษยชาติโอ้โห ทำไมมันเศษมันดูน้อยๆอย่างวะ <laughs> ทำไมมันมีอยู่แค่นี้วะ มาแล้วม่วงๆมาเอาไม่ใช่ สีฟ้าโอ้ my god เศร้าจุง ผมจะต้องเสียตัวเยอะแล้วล่ะทุกคนเอ้ย ม่วงไหมเฮียไฟฟ้าอีกแล้วเราไม่ได้ตัวใหม่ด้วยนะ โอ้ ขอม่วงตัวสิ นะ ได้ละ อะไรเอ่ยคิเมล่าวิญญาณได้ไปแล้วอะโอ้ กำเวน นะครับเดี๋ยวผมจะผสมพิเศษไปเลยนะ ไล่อย่างนี้ไปเลย ไฟแล้วแล้วฟ้าไม่ได้ตัวใหม่เลยนะโอ้พวกนี้ได้หมดแล้ว มา เดี๋ยวจะเห็นการเอาเศษไปแลกนั่นนะครับ มาแล้วสบายแล้วงั้นรูดอฟได้หนึ่งตัวนะครับ ปิดจ็อบไปหนึ่งนะครับ แต่มันดีอยู่นะอ่ะไปต่อไปงั้นไปเปิดบาร์โค้ดไป ครับ ไปครับ ไม่มีตัวใหม่เลยเว้ย อยากได้สัตว์เลี้ยงแรตัวใหม่ด้วยครับมันแบบ มันดีไอ้ม่วงเหรอวะซีเรียส ไอ้เหี้ยได้โคตรไวเลย เอ้ยแต่ว่ามันอ๋อมันแต่มันบาร์โค้ดมันมี3ตัวทุกคน กำเวนเอาไงดีวะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ อ๋อ 2.8 ผมดูอันธรรมดาก่อนนะ ทำไมมัน 2.8 ใช่ปะมันค่อนข้างเยอะนะครับ บาร์โค้ด ต้องไม่เปิดนั่นแหละอันนี้มัน 0.69 อะไรเงี้ยยังไงต้องเปิดต่อไปครับ เพื่อให้ได้บาร์โค้ดแต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่าสัตว์เลี้ยงเรามีมากพอไหมเราอาจจะผสมไปก่อนนะครับ คือถ้าอยากได้ stat บวกเยอะมันก็ต้องเก็บทุกตัวครับประมาณนั้นแต่ว่าผมบอกแล้วว่ามันอยู่ที่เราสะสมตัวมาหรือเปล่าถ้าสะสมตัวมาเห็นไหมเราก็จะได้เหมือนเมื่อกี้นะครับได้รูดอฟไปเลย มาผสมได้ tier 3นะทุกคน กด 4ไปมันก็เหลือ1อยู่ดี ผมจะไม่รีบเปิดนะทุกคน เราจะแบบค่อยๆไป ไล่ไปอย่างนี้นะครับ ได้เราหยุดได้เราหยุดนะครับ อยากได้ Primer Worm เหมือนกันนะไอตัวที่ผมขาดอยู่ มันจะได้ stat นะครับตัวโบนัสของมัน ตัวจะได้เห็น rate นะครับว่ามันบางทีมันก็ไม่ง่ายนะครับ ม่วงไหมเอาม่วงเว้ยอะไรวะ น่าเบื่อ โอเคครับไปกลับไปลุยเกลือกันต่อ นะครับดูว่ามันจะนั่นไหม แต่จริงๆถ้าเปิดจะไม่ได้รอบนี้ก็แบบนั่นก็ได้นะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆผสมเอาค่อยๆค่อยๆสะสมเอาก็ได้นะครับเดี๋ยวมันก็ได้แหละ คือถ้ามันมาไล่เอาแบบ ทีเดียวบางทีมันแบบเปลืองตังค์ครับ ไปจะ เดี๋ยวผมจะกลับไปผสมก่อนนะ หายเลยนะ หายเลยนะไปกลับไปผสมก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ my god ใจคอ ผสมไปฮะผสมไปก่อนทำตามสเต็ป ไม่ต้องรีบ แล้วบาร์คอสมันมีตั้งกี่ตัววะ4ตัว5ตัวเมื่อกี้ก็จะเก็บอ๋อมี3ตัวนะครับก็จะเก็บครบ มันจะได้ stat เยอะหน่อยนะครับ ที่ผสมนี่ไม่ได้ตัวใหม่นะเปิดได้แต่ตัวใหม่ครับแต่ว่าผสมไม่ได้ตัวใหม่ มันก็คงบังคับเราเปิดประมาณนึงนะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดอีกอันหนึ่งก่อนนะครับให้ฟ้ามันแบบให้ฟ้ามันมีให้เศษฟ้ามันมี9กับ6นะมันจะได้แบบผสมง่ายๆผมไปเปิดอีกรอบนึง ข้ามเลยจ้ะ โอ้ my god อย่างเกลือ เกลือจัด เกลือจัด ยากจังชีวิต นะครับทุกคน อยากได้บาร์โค้ดอะให้ครบอะ มาอีกแล้ว โอ้ย มา มันตัวเดิมนี่หว่า อ๋อนิว โล่งอก มันตัวเดิมนี่เศร้าเลยนะ แสดงว่าผมขาดบาร์โค้ดอีกตัวเดียว สู้ๆสู้ๆครับ ถ้ามันเหลือแค่ตัว2ตัวบางทีการไล่ตามก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเราอ่ะจะได้ซ้ำเยอะเกินไปแล้วกว่ามันจะได้สักตัวนึงเนี่ยมันจะลำบาก ก็ตัวเดิมอ่ะ เดี๋ยวผมเช็คสภาพตัวเองก่อน ชิเบล่า ได้แล้วนะครับ เนี่ยหมูขาดหนอนตัวหนึ่ง นี่สรุปมันมีกี่ตัวเนี่ย โอ้ my god กำเวน โห มันโหดจังวะ บูดเมจ 150% เลิกใช้ฮาร์ปี้เลยครับผม อันนี้ก็เฮ้ยอันนี้ครบแล้ว แจม อันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่ก็ยังไม่ครบนะครับ ถ้าไม่ครบมันก็ สงสัยผมได้มีเสียตังค์ว่ะ นี่ ข้ามมาให้แล้ว แล้วพรุ่งนี้เวลาที่สัตว์เลี้ยงมันมาครับ เราจะได้คอลเลกชันเร็วมากนี่คือข้อดีของมัน นี่ยังไม่ได้เก็บอันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บ บางกดขับอีก2ตัว สัตว์เลี้ยงก็นะครับถ้าอัพตัวเดียวเลเวลมันก็จะได้แบบว่า ทั้ง3แบบ4แบบนะครับเช่นผมอัพบาร์โค้ดตัวเดียวก็จะได้หมดเลยนะครับ ขีดแดมแจมวะ คอลเลคชันไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย98ทันทีนะครับไป นี่จะต้องเปิดอีกจนหมดนะครับทุกคนเพราะว่า ข้ามดีกว่าไม่อยากดูนี่เกลือ โการเปิดมันเกลือนะทุกคนการผสมเนี่ย แน่นอนกว่าเยอะนะครับผมน่าจะเปิดจนหมดนะทุกคนเพราะว่า จบไป ไม่งั้นก็อีกนานกว่าจะได้เอามาใช้นะครับ ใครขาดคิมิล่ารอบนี้ก็น่าจะ เต็มอะ ผงสัตว์เลี้ยงผมก็ไม่ถึง30นาทีเนี่ยสรุป มันไม่ได้ง่ายนะนั่นน่ะ ใครจะถึง30วัน ถ้าไม่ถึง30ผมไม่แนะนำให้แลกนะครับไอ้ผงพิเศษอีเวนต์นั่นนะ ผมว่าจะไปหาตัวดั้งเดิมทำไมยกเว้นขาดจริงๆนะครับ ยกเว้นขาดจริงๆดูดิหมดแล้วก็ยัง ความวางอยู่กับสีฟ้า15เศษนะครับ ไป ขออีกสักตัวหนึ่งได้ไหม จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะบาร์โค้ดเนี่ย ขอร้อง ม่วงมาแล้ว ตัวเดิมว่ะ ตัวนี้ได้แล้ว สวัสดี เนี่ยเห็นไหมครับว่าม่วงมันเยอะกว่านะครับโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเผื่อได้ไฟล์ตัวหนึ่งแป๊บนึงนะ ทุกคนนี่หมดแล้วนะไปหมดแล้วนะ น่าจะเสียตังค์ซื้อไอสัตว์เลี้ยงนะครับผมว่าสงสัย เห็นไหมเราต้องรวมเศษให้มันแบบว่า คลิปนี้มันจะนานนิดนึงนะทุกคนแต่เดี๋ยวอันนี้ผมจะพอแล้วผมจะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวไป ค่อยไป ดูคลิปอื่นกันนะครับคลิปเรื่อง SOLAR อะไร เนี่ยเวนกรรมเอ้ย ได้เศษ26 27แล้ว มา ชีวิต เต็มที่เลย มันตัวเดิมอ่ะทุกคน นี่ผมแบบ
어서 오십시오. 이건 있는 성분 이거 다음 이유도 잘 부탁드리 겠습니다.
โอเค อ่ะงั้นประมาณนี้นะทุกคนก็เห็นอย่างที่เห็นแล้วว่ามัน ไม่ได้ง่ายนะครับทุกคน ไม่ได้ง่ายนะครับมันแบบเวลาเปิดเนี่ยนะฮะมันแบบ ผมเปิดให้หมดเลยครับอีก5แล้วกันนะครับแต่คิดว่าไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะมันเป็นหลักแบบหน่วยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นไปคาดหวังกับการรวมดีกว่าแต่แบบเราจะได้ครบไม่ครบก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็อย่าไปเครียดกับมันมาก แต่ผมก็เครียดแหละ มันก็มาเน้นเปิดตู้บากอเยอะๆนะครับรูดอฟน่าจะได้ไม่ยากครับเดี๋ยวก็ได้แล้วล่ะถ้าแบบเราผสมได้เนาะ นะครับ อ่ะทีนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสู้ๆทุกคนขอให้ได้ตัวดีๆนะครับขอบคุณครับ